สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นของเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีธนู การดูดวงนั้นเป็นการดูดวงโดยรวมอยู่แล้วไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เจอในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ที่จะให้ทุกคนเนี่ย ตั้งสติตั้งรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น และทุกทุกปัญหานะคะมีทางออก แต่บางปัญหาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ใจเย็นอดทนในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้น และปัญหาต่างๆนั้นจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ก็อยากแนะนำหลักธรรมะเช่นมรรคองค์แปดหลักพรหมวิหารสี่หลักอิทธิบาทสี่เนี่ย มาใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เพราะว่าหลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายความทุกข์ได้ ทีนี้มาดูว่าชาวราศีธนูเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสบดีเนี่ย ย้ายมาอยู่ที่เรือนปุตตะเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ได้ตำแหน่งราชาโชค เลยมองว่าในหนึ่งปีเนี่ยคิดว่า ราศีธนูเนี่ยก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เช่น บางคนน่ะจะรักครอบครัวตัวเองมากขึ้น อยากจะสร้างความมั่นคงกับครอบครัวของตัวเอง แล้วก็บางคนน่ะอาจจะชอบทำตัวเป็นเด็กโดยการว่าอาจจะอยากแต่งตัวให้ลดอายุของตัวเองลงประมาณนี้ บางเคสเองก็มีการซื้อขายบ้านที่ดินรถ บางเคสมีการได้ลูก หรือไปรับเด็กมาเป็นบุตรบุญธรรมก็ได้นะคะ บางเคสเองก็อาจอยากจะทำธุรกิจภายในครอบครัว บางเคสก็มีเกณฑ์เดินทางไปสัมมนาดูงานอะไรต่างๆ ไม่ว่าเป็นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ย ได้ไปเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็นำมาปรับปรุงมาพัฒนาในธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ ทีนี้วันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยพุธเสลิด พุธเสลิดอยู่ในเรือน คือดาวพุธไปอยู่ที่เรือนมรณะ เลยมองว่าช่วงนี้ สำหรับชาวราศีธนูบางเคสนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย เกี่ยวกับเรื่องของงาน มีการเดินทางเกี่ยวกับงานบ่อยขึ้น การเปลี่ยนแปลงกับงานเรื่องของงานเนี่ย ต้องดูว่าหน้าที่ของแต่ละคนอาชีพของแต่ละคนจะทำอะไร แล้วก็นโยบายของแต่ละบริษัทด้วย และบางเคสเนี่ยก็อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ว่ากันไปในแต่ละเคส และพอ ยี่สิบสาม กรกฎาคมพุธคุณเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ที่เรือน สุภะ เลยมองว่าในช่วงนั้นน่ะ การเปลี่ยนแปลงของงานคุณที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้งานคุณเองมีความเจริญก้าวหน้าและคุณเองก็มีความสุขกับงานของคุณด้วย แม้กระทั่งกับคู่ครองเนี่ยก็ มีความสุขมีการเดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆ พอวันที่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยดาวเกตเนี่ยจะย้ายจากราศีสิงห์อ่ะ มาที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนมรณะหรือว่ามองว่าช่วงนี้จะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บางคนก็จะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของสุขภาพ ก็เรื่องสุขภาพนี่สำหรับบางเคสที่มีโรคประจำตัวนะคะระวังโรคเก่าจะกำเริบด้วยนะ และทีนี้มาดูดาวศุกร์กับดาวอังคารที่อยู่ในเรือนสุภะเนี่ยในช่วงนี้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยเลยมองว่า คุณเองก็จะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณเข้ามาแก้ไขแต่คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็เลยทำให้คุณมีความสุข และบางคนอ่ะลูกหลานนะว่านอนสอนง่าย มี โอกาสที่จะเดินทางไกลแล้วก็มีโชคลาภจากทางไกลโชคลาภนี่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ก็เรียกมีความสุขก็ได้หรือได้เป็นพวก ข้าวของ ของกินของใช้ของสวยๆงามเครื่องประดับ บางคนก็อาจจะเป็นเงินเงินสดก็ได้นะคะหรือบางคนก็เป็นการเสี่ยงโชคก็ได้ บางเคสเนี่ยอาจจะไปบริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กหรือเด็กกำพร้าประมาณเนี้ย แต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ทีนี้มาดูตำแหน่งนี้ ที่ตำแหน่งกระดุมพระคุณเนี่ย ก็ดูเรื่องของการเงินเนี่ย ในช่วงระยะเวลาสองปีครึ่งเนี่ยตอนนี้ก็เหลือประมาณสักสองปีกว่าๆแล้วเนี่ย ดาวการเงินคือของคุณคือดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ใน ราศีกุมเป็นระยะ ก็ทำให้ช่วง สองปีที่เหลือสองปีกว่าๆที่เหลือเนี่ยคุณก็จะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายทั่วไปที่ต้องเกิดขึ้น อาจจะจ่ายจากการเดินทาง ให้กับคนรอบตัวบ้างเพื่อนฝูงหรือการสังสรรค์ภาษีสังคม บางคนก็ซื้อเครื่องมือสื่อสารใหม่แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์หรือ ไปใช้จ่าย ในแต่ละในแต่ละเดือนที่คุณมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วอะต้องบอกงี้ และก็มองว่าในช่วง สิบเก้ามิถุนาถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวเสาร์พักเนี่ย เลยมองว่าช่วงนี้ระยะ สองสาม เดือนน่ะอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกเกิดขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ต้อง ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ แต่สำหรับชาวราศีธนูแล้วเนี่ยนะมองว่าเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ขอพูดถึงเรื่องการเตือนเรื่องการที่จะลงทุนทำอะไรหน่อย การที่จะลงทุนทำอะไรเนี่ยอยากให้ไปดูดวงว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองไหม ถ้าสมมติไปดูแล้วมีดวงที่ทำธุรกิจเองได้เนี่ยก็ขอให้ดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวารด้วยว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าใครไปดูแล้วนะไม่มีดวงที่ทำธุรกิจเองได้เนี่ย นะว่าเงินเก็บที่คุณมีอยู่ให้ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลาก กองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้นะคะ ไม่คุ้ม ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนที่มีคู่เองเนี่ย ตอนในที่จังหวะ ก็ได้ว่า ก็ต้องระวังเรื่องจังหวะที่ ที่ดวงดาวเนี่ย จังหวะที่เรื่องความรักคนมีคู่ จังหวะที่ดวงดาวโคจรในตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะมีปัญหาบ้างในเรื่องของคำพูด หรือความที่คุยกันไม่เข้าใจกัน ก็อาจจะมีปากมีเสียงได้นะคะ แต่ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรมาก แล้วถ้า คนโสดเนี่ย ก็อาจจะมีเกณฑ์ อาจจะมีเจอความรักเข้ามาปุบปับก็ได้ สำหรับ คนโสดเนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ย คุณ คุยกับใครอยู่อะไรประมาณนี้ หรือมีแฟนอยู่อะไรประมาณนี้นะ ถ้าอยากจะแต่งงานขึ้นมาเนี่ย อยากให้ดูให้ดีๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ให้ดูหลายๆอย่าง คือครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม ถ้าต่างชาติต่างศาสนาเนี่ย แต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว นิสัยของคนสองคน ไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้เปล่า อันนี้ดูให้ดีๆ พยายาม อ่า เขาเรียกนะ พิจารณาในเคสของแต่ละคนให้ดีๆกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ย ก็ให้ระวังการหลอกลวงด้วย ทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละ เพราะเดี๋ยวนี้ก็เห็นในข่าวมาเยอะแยะเลย แล้วสำหรับเคสที่ความรักอ่ะ ไม่สมหวังเนี่ย ก็ขอไปดูดวงนะคะ จะได้ดูว่าเรามีดวงเรื่องความรักดีไหม ถ้ามีแล้วดีก็สนับสนุนนะ สนับสนุนเห็นด้วย แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีเนี่ย นะว่านะไปโฟกัสเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน ดูแลพ่อแม่เถอะค่ะ ทุกคนจะได้มีความสุข ทำงานมาได้ใช้คนเดียว ไม่ต้องไปเปย์กับใคร อยากเที่ยวไหนก็เที่ยว ไม่มีคนมาว่าด้วย ต้องบอกงี้ อันนี้ก็ให้ไปพิจารณากันนะคะ ทีนี้เรื่องของสุขภาพบ้าง เรื่องสุขภาพเนี่ยก็ระวังเรื่องคอ หลอดลม โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู โรคแปลกๆ แล้วก็ ระบบน้ำ ในร่างกาย ระบบขับถ่าย ระบบการย่อยอาหาร อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ สุขภาพเนี่ยทุกคนอาจจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว ให้สังเกตเรื่อง น้ำตาลกับไขมันสูงไหม ถ้าสูงแสดงว่าเราต้องถึงเวลาที่จะออกกำลังกายละ ทีนี้การออกกำลังกายเนี่ย เอาที่ทุกคนถนัดละกัน แต่นะก็อยากให้ถ้าเดินก็ดี คือในก็คือตัวนะเนี่ยออกออกกำลังกายโดยการเดิน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเดินวันละห้ากิโลสัก หกเดือนเนี่ย แล้วถ้ากลัวอ้วนก็คุมน้ำหนักละกะ ก็คุมเรื่องของอาหาร ถ้าการเดินเนี่ย วันละห้ากิโลสักหกเดือนเนี่ยนะจะทำถ้าทำทำให้น้ำตาลไขมันลงเนี่ย ก็เป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เลย เพราะว่าอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ เราอาจจะต้องทำให้ตัวเองอ่ะสำหรับคนโสดนะ ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรง เวลาไปไหนมันจะได้คล่องตัวด้วย และสำหรับคนที่น้ำตาลไขมันปกติเนี่ยก็อย่าลืมออกกำลังกายกันค่ะ จะได้แข็งแรงด้วย แล้วเรื่องของการที่ให้ไปดูหมอเนี่ยก็ ถ้ามีคนทักคุณว่า เออ มีเคราะห์นะ คุณต้องสะเดาะเคราะห์ นะมองว่าถ้าเกิดทักเกิดแบบเนี้ย อ่า อยากให้ทุกคนนะคือไปบุญไปไม่ใช่โทษโทษนะคะ ไป ไปวัดไปทำบุญ หรือกลับไปไหว้พ่อแม่คุณนะคะ หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เด็กอะไปขอพรไปล้างเท้า แล้วก็นำ น้ำล้างเท้ามาอาบ หรือว่า ผ้าถุงแม่คุณอะมาครอบตั้งแต่ หัวจรดปลายเท้าเลย แล้วก็สิ่งที่ใกล้ตัวผู้คนคือ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันเนี้ยคนปฏิบัติจะรู้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง สุดท้ายเลยนะมองว่าชีวิตคือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดนะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักๆแค่ไหนทุกคนรอด แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาหาตัวพวกคุณเนี่ย เป็นแบบทดสอบ อย่างดีเลย ถ้าคุณผ่านได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คือทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากให้ทุกคนเนี่ยจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ ขอบคุณค่ะ